Harley Davidson Fat Bob หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ของแน่น ๆ จุใจมากระท่อ Full ที บี อาร์ ท่อเดิมเรามีให้ด้วย คันนี้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เป็นรถมือเดียวนะครับ มาดูของแต่งกัน คันนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจะได้อะไรบ้าง ชิวหน้า ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ smoke หล่อๆเลยนะครับ ท่อ Full ที บี อาร์ นะครับ ท่อเดิมเรามีให้อีก หนึ่ง ชุด ชุดท้ายสั้นพร้อมไฟหลังนะครับ ชุดเดิมเรามีให้ด้วยนะครับ นี่สีดำ two-tone ตัวใหม่นะครับหล่อๆ ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน นี่ มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ ไป รอระบบสักครู่ เลขไมล์หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหกไมล์เท่านั้นนะครับ เสียงแน่นๆ ท่อ full นะครับ ตามสไตล์ เจ็ดแสนสามหมื่น เท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครถูกใจโทรหาแชมป์ได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ